คุณชาตรีถึงให้ความสำคัญกับมวยไทยนะครับ ข้อแรกนะครับ อันนี้ข้อที่สองนะครับ ก็
ก็สำหรับศึก ONE Lumpinee ผมคิดว่าก็เหมือนกับ ONE Championship ครับเพราะว่าการจัดในครั้งนี้คือไม่มีราคามาเป็นต้นเหตุให้นักมวยแบบโปร่งใสที่สุดก็คือรายการ ONE Lumpinee ก็คือจะจัดแบบคนที่ขยันออกอาวุธ คนที่ตั้งใจชก คนที่แบบ ไม่เอาเปรียบในการชกในวันนั้นคือจะเป็นผู้ชนะแน่นอนกติกาโปร่งใสแน่นอนกรรมการทุกคนไม่มี เข้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเหมือนราคามากดดัน ผมคิดว่าแฟร์ที่สุดคือรายการ ONE Lumpinee ในนัดที่จะมาถึงนี้ครับ
แฟนมวยไทยจะเห็นอะไรบ้างฮะ ONE Lumpinee
ก็ผมคิดว่าแฟนมวยไทยจะเห็นรูปแบบใหม่ในเหมือนแบบ อยู่เมืองนอกเลยครับเหมือนโกอินเตอร์เลยครับคือรายการ ONE Lumpinee จะจัดแบบ คือทุกคนเคยชกอยู่ในประเทศคือราชดำเนินลุมพินีศึกธรรมดา แต่นี่คือถ่ายทอดทั่วโลกให้ทุกคนได้เห็น ให้ทุกคน ได้ดูศักยภาพในความในการต่อสู้ในความเป็นตัวเรา ทุกคนในวันนั้น ผมเชื่อมั่นว่านักมวยทุกคนก็อยากมีโอกาสอยากตั้งเป้าที่จะชก เพื่อที่ได้รับโอกาสไประดับโลก แล้วก็เหมือนต้นแบบที่เห็นในวันนี้คือเป็นแชมป์โลกทุกคนมีเป้าหมายแน่นอน แล้วก็ค่าตัวมูลค่าของตัวเอง ผมคิดว่าทุกคนต้องมีเป้าหมายแล้วก็ตั้งใจชก อย่างแน่นอน แล้วก็ ทุกคนที่ดูมวยติดตามมวยจะได้เห็นความแปลกใหม่ ทั้งนวม4 ออนซ์คือนวมเล็กมาก แล้วได้ความมันไม่มีราคามาบังคับมาเป็นที่ตั้ง ผมคิดว่าสนุกแน่นอนครับผม
ONE Championship ให้อะไรกับรถถังบ้างฮะ
สำหรับ ONE Championship ให้ทุกอย่างนะครับ ผมคิดว่าตั้งแต่ผม ก่อนจะเข้า ONE กับเข้า ONE เนี่ยมันจะต่างกันมาก ก่อนเข้า ONE ผมก็แค่ชกรับค่าตัว ไปแบบ ดูจุนเจือครอบครัวก็ไม่ได้เยอะมากอะไรมาก ไม่ได้มีอะไรเป็นของตัวเอง แต่สำหรับเข้า ONE ผมได้มีบ้านให้พ่อแม่ ได้มีเงินเดือนให้พ่อแม่ ได้ดูแลพี่น้องทุกคน แล้วก็ได้มีบ้านเป็นของตัวเอง มีรถอยากได้อะไรก็มี คือ ONE ให้ทุกอย่างจริงๆครับ คือต้องขอบคุณ ONE Championship ถ้าไม่มี ONE Championship ผมคงไม่มีชื่อเสียง ไม่ได้เป็นแชมป์โลก ไม่ได้จับเงินล้าน ในส่วนหนึ่งทุกวันนี้ครับ
ในเดือนมกราคมแฟนมวยไทยแฟนมวยทั่วโลกจะเห็นอะไรฮะ
เห็นอะไร
เห็นอะไรในเดือนมกราคม
โอเคเราจัด ทุกวันศุกร์กลางคืนเราจะจัด การ์ดสองอันอันหนึ่งเป็น นานาชาติ แล้วก็อันหนึ่งเป็นไทย เราจะดูซูเปอร์สตาร์อย่างเดียวซูเปอร์สตาร์ที่มีโอกาสขึ้นเวทีใหญ่ที่สุดทั่วโลกใน ONE ซูเปอร์สตาร์แบบนี้ ทุกคนรู้นักมวยทั่วโลก ไม่ใช่เมืองไทยอย่างเดียวนะ ทั่วโลกอยากเข้า ONE ทำไม ONE มี เป็นระบบสูงที่สุด แล้วก็ใหญ่ที่สุด แล้วก็ให้เงินมากที่สุด และมีโอกาสเปลี่ยนชีวิต แล้วก็นักมวย นี่ไม่ใช่เป็นพนักงานของผมนี่เป็นพี่น้องกัน ผมเคยผมรักมวยขนาด เขารักมวย แต่ผมไม่มี พรสวรรค์ขนาดนี้ <laughs> นี่เป็นแชมป์โลกจริงๆที่ ONE ทำทุกอย่าง the best of the best ครับ และ ONE ลุมพินีจะเป็น the best of the best ด้วยครับ
คุณชาตรีครับ ONE Championship เซ็นสัญญากี่ปีกับเวทีมวยลุมพินีครับ
ไม่ได้จัดกี่ปีหรือว่าอะไรผมว่าจะตลอดเวลาแต่ถึงผม ถึงผมตาย
จัดไปเรื่อย
เรื่อยๆเรื่อยๆเลยไม่หยุดอย่างน้อยที่สุดปีหน้า
จัดเรื่อยๆ
52 ครั้ง แต่ผมว่าในอนาคตมากกว่านั้นเยอะ หลายปี
ใครจีบใครก่อนเวทีมวยจีบคุณจีบ ONE Championship ก่อนหรือว่า ONE Championship ติดต่อกับทางเวทีมวยครับ
พอดี กองทัพบกเขาชวน ผมมาผม ตอนมีโอกาสผมต้องคิดหลายหลายอาทิตย์ก่อนแล้ว ตอนตัดสินใจเพราะว่าผมมี เขา ผมอยากให้มียุติธรรม ศิลปะจริงๆไม่กีฬาจริง ๆ มันไม่ใช่เล่นการพนันแล้วก็ นักมวยโดนหลอกอย่างนี้ผมอยู่ไม่ได้อย่างนั้นและ กองทัพบกเขาบอกว่า พบทเขาบอกว่า100% 100%และโอเคเฉพาะนั้น ผมมีความมั่นใจจัดกับพอทกับกองทัพ บกเราจะทำสุดยอดจริง ๆ ให้เพื่อเมืองไทย เพื่อประเทศไทยเพื่อคนไทย แล้วก็ ทุกคนจะรู้ คนไทย เมืองไทย สุดยอดขนาดไหนทั่วโลกจะดู เพราะว่า ONE ลุมพินีจะถ่ายสด 145 154 ประเทศ ทั่วโลกทุกวันศุกร์
ใช้ระยะเวลายาวนานแค่ไหนในการตัดสินใจให้เกิด ONE ลุมพินีครับ
ถ่ายสดที่นานาชาติ
ระยะเวลาหมายถึงตัดสินใจของโครงการนี้ครับ ระยะเวลา
How long did it take you to make your decision before?
โครงการนี้ครับ
อ๋อหลายอาทิตย์หลายอาทิตย์ ผมต้องเช็คหลายอย่าง
ช่องอื่นมีถามอะไรไหมครับ รูปแบบการชกครับ คุณชาตรีครับ คุณชาตรีครับรูปแบบการแข่งขันจะแตกต่างจากมวยไทยเวทีอื่นๆ
ครับ
ทั่วไปมากน้อยแค่ไหนครับ
คืออันนั้นนะตอนนี้ ผมยังไม่ได้คิด 100%เต็มที่ แต่ผมอยากทำคือแบบเรามีมวยไทยสองอย่างนะมวยไทยวัฒนธรรมมวยไทย มีไหว้ครู มีรำมวย แล้วก็มีแบบ ประวัติศาสตร์มวยไทย ผมอยากป้องกัน ผมอยากpreserve
ปกป้อง
ปกป้องอันนี้
รักษา
รักษาแต่เราต้องคิดอนาคตด้วย อนาคตเป็นกีฬามวยไทยเป็นอะไรความจริงมวยไทยเป็น หลายอย่างคุณค่า เรื่องราวแล้วก็ฮีโร่ แต่อนาคตนะ ทุกคนเด็กๆ ทั่วโลกเขาไม่ชอบ อันไอรายการช้าๆ เราต้องคิด อนาคต โตยังไง ถ้าเกิด ONE โต นักมวยจะได้เงินมากกว่า แฟนๆ ทั่วโลกจะขึ้น แล้วก็มีหลายอย่างโอกาส ทุกคนมีโอกาส โปรโมเตอร์มีโอกาสหัวหน้าค่ายมีโอกาส ทุกคนมีโอกาส และประเทศไทยมีโอกาส แต่เพราะนั้น ที่ ONE จัดอยู่นวมเล็กๆ อันนี้จะผมว่าน่าจะทำที่ONE ลุมพินีด้วยครับ แต่เราต้องเข้าใจมีสองฝ่ายแล้วก็ผมไม่ใช่เป็นคนนักธุรกิจ จากต่างประเทศหรือว่าคนนักธุรกิจที่ไม่รู้จักมวยไทย ผมมาจาก ครอบครัวมวยไทย ผมจากค่ายมวยไทย เคยเป็นลูกศิษย์นักมวยครูทุกอย่าง ผมรู้มวยไทยในใจ และแบบคือแบบเราดูที่ประวัติศาสตร์ไม่ได้สำหรับถ้าเกิดเรามีอยากมีสำเร็จในอนาคต เราต้องคิดไอเดียใหม่ เหมือนแบบตอนนี้
เป็นแบบ sport entertainment ไหมฮะ
Sport Entertainment ด้วยครับครับ ใช่ครับ
พลเอกสุชาติครับ
แต่ไม่แต่คือแบบ ONE ผม ก่อสร้างฮีโร่อันนี้สำคัญมากที่สุดให้แรงบันดาลใจทั่วโลก คนที่ อาจจะเป็นคนยากจน แต่อดทนทำงานหนัก ฝันใหญ่ แล้วก็มีหลายอย่างและ กลายเป็นแชมป์โลก และกลายเป็นคนรวย แล้วผมดีใจมากอย่างนี้ให้โอกาสทุกคน เพราะว่าผม เคยเป็นคนจน แต่ถ้าเกิดผมมีโอกาสหนีความจน พี่อยากเอาด้วย <laughs> แล้วทุกคนทุกคนที่เมืองไทยมีโอกาส
If you allow in English,
Yes.
It seems that you are positioning Thailand, the Muay Thai, as a global phenomenon, as a global sport with international appeal. But then at the same time, you're also emphasizing its Thai roots, and it seems to be that every professional Muay Thai athlete eventually, sooner or later, has to come through Thailand. So basically, how do you balance it out that you want to make it a global sport, but also putting Lumpinee as a center, as a world center of Muay Thai?
So I'm going to have two cards every Friday night. One is an international focus card that does all sorts of different martial arts, like a mini version of the one big one series. Then we're going to have a one pure Thai card that's focused on Thailand, focused on the Thai market for Thai fans. So again, the idea is to leverage one's big platform to build heroes. And for me, One Lumpinee is just an extension of that. And My mission is the same, always to unleash real life heroes who inspire the world.
But in a sense, like all roads lead to Thailand, all roads lead to the Lumpini?
No. I mean, look, you have a guy like Liam Harrison who just fought Nong O. He's the best, one of the best in the world. He's not about Thai or not Thai. We want the best Muay Thai athletes. Yes, Muay Thai is a sport that was born in Thailand. But we have a very amazing, you saw the Road to One. How many countries are supporting One now? And One Lumpinee. We have a lot of superstar athletes. I mean, look at Smilla. Where's Smilla? Smilla's from Sweden, you know? Smilla's from Sweden. And she's the best in the world, the best in the world at her weight class. Nobody can beat her, 100%. And it's not Thai. So yes, I am Thai. I love Thailand. But this is not about Thailand. This is about trying to build something into something spectacular, celebrating Thailand's greatest national treasure.
I wasn't asking about Thai athletes, I was asking about location.
Oh, location. Yeah, of course. I mean, One Lumpinee is iconic. It is the most prestigious stadium in the history of Muay Thai. So it's a resurrection with Kundang and myself. We have a big, big chance to change and revolutionize Muay Thai in a way that's never been seen on a global stage. Lumpini, you know what? Again, when I was a kid, Lumpini was only shown in Thailand. Now it's shown in 154 countries around the world. How many opportunities going to give to fighters all over Thailand, all over the world, right? So this is something for me that I want to give back to my country.
The world comes to Lumpini and Lumpini goes to the world.
Yes, yes, yes.
คุณชาตรีครับถามนิดนึงครับ
ครับ ครับ
อยู่ SMM Sport ฮะพอดีเท่าที่ได้ไปทำข่าวมวยไม่ว่าจะเป็นเวทีทั่วๆประเทศ ส่วนใหญ่น้องๆนักมวยที่มาจาก ต่างประเทศต่างจังหวัดเนี่ยมีเป็นร้อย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 ค่ายนะฮะ แล้วทีนี้คือน้องๆที่ผมสัมภาษณ์มาเนี่ยก็น่าจะเป็นร้อยเป็นพันคนนั่นแหละ สิ่งหนึ่งที่เขาอยากจะได้สิ่งหนึ่งที่เขาอยากจะบอกคือเขาอยากจะได้แชมป์เวทีมวยมาตรฐานลุมพินีราชดำเนิน และก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาอยากจะมาชกในศึกวันแชมเปี้ยนชิพ เหมือนกับพี่ๆฮีโร่ที่อยู่ข้างหลังเนี่ยอยากจะให้คุณชาตรีเนี่ยบอกถึงเด็กๆเหล่านั้น ที่เขาอยู่ตามต่างจังหวัดมีทั่วประเทศเลย จังหวัดละ 2-3 ค่าย บางจังหวัดก็5ค่าย อยากจะให้คุณชาตรีบอกน้องๆเหล่านั้นอ่ะว่าการที่จะเดินเข้ามาสู่ถนนเดินเข้ามาสู่เส้นทางของศึกวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ย เขามีโอกาสอย่างไรบ้างนะครับผมเพราะว่านักมวยเหล่านั้นเนี่ยจะมีเป็นผมเชื่อเหลือเกินว่าน่าจะเป็นหมื่นคน ตอนนี้ฮะ
คือแบบ ผมจะลงทุน3,000 ล้านบาท ทั่วโลกสำหรับมวยไทย แล้วก็ผมคิดว่า ผมต้องช่วยค่ายทั่วโลกที่เมืองไทยด้วยทั่วโลกที่เมืองไทย แล้วแต่ตอนนี้ สมัยก่อนประวัติศาสตร์สำหรับมวยไทยนะไม่มีโอกาสความจริงหนีความจนหนีความจน2 3 5 4 5 ปีเอง แล้วก็กลายเป็นคนจน กลายเป็นคนขับรถตุกๆหรือว่าคนยาม แต่กับ ONE เรามีโอกาสจริง ๆ จริง ๆ หนีความจนจริง ๆ หลายสิบล้าน มีดินมีบ้านมีบ้านมี เงินสดมีรถหลายคันมีโอกาสจริง ๆ นี่ไม่ใช่ พูดอย่างเดียว เรามีหลายคนที่ evolve จาก evolve หรือว่าจาก ONE ที่ชีวิตกลายเป็น เปลี่ยนเยอะ และผมอยากพูดทุกคนที่เมืองไทย ทั่วเมืองไทย ถ้าเกิดอยู่เป็นนักมวยอยู่มีโอกาส ดูสินสมุทรสินสมุทรไม่เขาไม่ได้ชนะอะไรเพราะเขาเป็นตัวใหญ่เขามีโอกาสที่เมืองไทย แต่ตอนนี้เขาเป็นคนกลายเป็นคนรวยด้วย และมีโอกาสเขาจะชิงแชมป์ ถ้าเกิดเขาชนะโอ้โห เขาจะเป็นคน100%คนรวยแต่ว่านั้นทุกคน ผมอยากให้แรงบันดาลใจทุกคนที่นักมวยเด็กๆ ทั่วทั่วเมืองไทย แต่ทั่วโลกจริงๆ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอ คำถามสุดท้ายค่ะ นายสนามมวยครับพลเอกสุชาติครับ พูดถึงประเด็นสำคัญที่ LUMPINEE ทำไมถึงมาจับมือกับ ONE Championship ทำไมถึงเลือก ONE
ขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ เดี๋ยวตั้นผมไม่นะ
ไม่เป็นไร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 
ไม่ไม่ได้
ก็อย่างที่ผมเรียนน่ะ บ้านเราอ่ะเอาตรงเลยนะ มวยมีมูลค่าสูงมาก แต่ที่ไปไม่ได้ก็คือการพนันในสนามมวย แล้วไม่มีใครกล้ารื้อ ผมถูกสั่งมาให้รื้อ แต่ผมรื้อเฉพาะสนามมวยเวที LUMPINEE แล้วก็พี่น้องวงการมวยอ่ะ ผมก็ไม่ไปยุ่งกับเขา เพราะนั้นในอนาคต ในบ้านเราจะมี3สนามมวย สนามมวยแบบ LUMPINEE แล้วไปทั่วโลก แล้วทุกอย่างเป็นมาตรฐานตามที่คุณชาตรีพูด สนามมวยที่2คือสนามมวยที่เราเห็นน่ะตามต่างจังหวัดหรือทั่วๆไป สุดท้ายคือสนามมวยเชิงท่องเที่ยวที่อยู่ตามหัวเมืองใหญ่ไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตพัทยา นะครับหรือเชียงใหม่ แต่ทั้งหมดเนี่ยทรัพยากรมวยทั้งระบบที่มาจากรากเหง้าต่างจังหวัดจะถูกส่งเข้าที่ ONE LUMPINEE แล้วผมยืนยันว่าค่าตัวนักมวยทั้งหมด ในสนามมวยอย่างผมไม่มีหักสักสลึงหนึ่ง นะครับแล้วเรามีกฎเหล็กอีกข้อหนึ่งที่จะตอบโจทย์ของเขาคือตั้งแต่ตัวผมลงไปหากใครทำให้การแข่งขันและการตัดสินไม่ยุติธรรมคนนั้น get out จาก LUMPINEE ทันที และกรรมการของผมนะครับจะไม่มีข้อผิดพลาดเพราะผมเตรียมเรื่องนี้ มา1 ปี 2 เดือนอย่างที่ผมบอกแล้วกรรมการของผมปัจจุบันมีทั้งหมด19คนมีทั้งเพศชายและเพศหญิงเพื่อรองรับเขาและผมจะพิสูจน์ให้ชาวโลกเห็นว่ากรรมการไทยตัดสินไม่แพ้คนชาติใดๆในโลกใบนี้นะครับผมขออนุญาตอยากบอกแค่นั้น
คือแบบสำหรับผม ผมเชื่อในกองทัพบก แล้วก็เชื่อใน พลเอกณรงค์พันธ์ จิตแก้วแท้แล้วก็ผบท กองทัพบก แล้วก็ ผมเชื่อในเชื่อ คือแบบทุกอย่างจะเป็นสะอาดทุกอย่างเป็นยุติธรรม กีฬาไม่เอาเปรียบนักมวย อันนี้สำคัญมากที่สุด และให้โอกาสนักมวย จริงใจจากใจ อันนี้สำคัญมากที่สุด และ ตอนผมมีประชุมกับ พลเอก พี่แดง <laughs> พี่แดงฮะ ผมรู้สึกเขามีใจจ้า ใจกล้าจริง ๆ แล้วก็ จริงใจที่อยากช่วยมวยไทย ให้ทุกอย่างสะอาดแล้วก็ยุติธรรม อันนี้สำคัญมากที่สุด และ ผมรู้สึก ใจเปลี่ยนเยอะตอนพี่คุยกับผมพูดคุยกับพี่แดง
ผมเพิ่มนิดนึง สิ่งที่ผมขอชาตรีมีเรื่องเดียว และยืนยันตลอดไป สนามมวยเวทีลุมพินีรวมทั้งทหารพวกผมหนดขอชาตรีเรื่องเดียวจริง ๆ คือ ขอให้กลับมาบ้านเราแล้วทำประโยชน์ให้ประเทศไทยและคนไทย ถ้าหากทำเรื่องนี้กองทัพบกตั้งแต่ตัวผมลงไปหรือจะเปลี่ยนกี่คนก็ตาม ยินดีแล้วตอบโจทย์สิ่งที่คุณชาตรีเพราะเรารู้ว่ามวยไทยจะสร้างประเทศไทยและคนไทยตลอดไปครับ